สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ soulmate ค่ะ คนรักเก่านะคะ คนรักใหม่ค่ะ ตามหาคนรักค่ะ คู่แท้รักแท้ค่ะ มาหรือยังนะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกที่ยังสนับสนุนอาจารย์ยุ้ยนะคะ เป็นกำลังใจกันเสมอนะคะ ทั้งการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เริ่มสำหรับแรกนี้ก็คือ ตัวตนของชาวราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ เดือนกันยายนค่ะอ่ะนะคะ ดาวพุธนะคะ มรณะมรดก The Lover งานศิลปะนะคะ ความสุขสะดวกสบาย การดูแลสุขภาพดีค่ะ งานออกกำลังกายนี่ดีมาก ทำให้เอวบางร่างน้อย สุขภาพดีแข็งแรง ทำการงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพนี่ดีมากเลยค่ะ ดาวพุธนะคะ มรณะมรดกธรรมมา ร่วมกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดาวพุธจะย้ายวันที่ ยี่สิบสาม กันยานะคะ พุธค้าพุธค้าขายติดต่อพูดคุยเจรจานะดีมากเลยค่ะ พุธมรณะมรดกมาอยู่ในเรือนพุธนะ จะได้ลาภที่มั่นคงนะคะ ด้วยความเข้มแข็งค่ะ ดาวพุธนะคะ มีดาวจันทร์อยู่ในเรือนมรณะมรดกนะ ก็คือดาวจันทร์อยู่ในการสุภะนะ การได้รับความรุ่งเรืองอุปถัมภ์คู่ก็ได้ คู่จากหนทางไกลนะคะ มาเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วค่ะ มีดาวเกตตัวกระตุ้นนะ ตั้งแต่ สาม กันยาย้ายมาอยู่ในเรือนจันทร์นะ สุภะรุ่งเรืองติดต่อค้าขายก็ได้คู่ เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นคนพูดจาแคล่วคล่องว่องไวติดต่อค้าขายกับต่างชาติต่างแดน ดีมากเลยค่ะ การลงทุนนี้ก็ในเรื่องของความเฉลียวฉลาดการวางแผน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ เข้มแข็งได้รับชัยชนะ เป็นคนที่ทำงานแล้วก็ดูแลอยู่เบื้องหลังนะ ผลักดันให้ญาติมิตรพี่น้องนะ ให้ผลักดันคู่นะ The Empress ก็คือสุขในเรือนสุขนะ ดาวศุกร์ก็คือคู่ครองคนรักอ่าได้คนสวยคนหล่อนะคะ มาผูกพันกันนะ ตั้งแต่วันที่ เดือนกันยายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็ผูกพันกันเหมือนครอบครัวนะก็ได้คู่มา เป็นกองเชียร์สนับสนุนกันและกันนะคะ การงานขยายผลออกไป ความสัมพันธ์ครอบครัวขยายผลออกไป ได้คู่ที่ดีมากๆนะคะ รักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวค่ะ ก็โชคดีที่สุดอยู่กันยั่งยืนยงเลยนะคะ ได้คู่นี้ก็ตนเองก็ได้คู่คนหล่อคนสวย ทำงานศิลปะนะคะ งานนี้มีที่อยู่หลักแหล่งสุขสบายเลยนะคะ ได้รับมรดกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะ ยศศักดิ์ตำแหน่งกรรมการงานหน้าที่นี้ก็ นะคะ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์นะ ปุตตะการลงทุนนี้ได้ ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ มาจากประสบการณ์วิชาความรู้นะคะ กรรมอาชีพ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ก็ย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะก็ได้ลาภนะ ลาภ จากการทำในสิ่งเก่าๆ การได้ติดต่อค้าขายกับต่างแดนนี่ก็ มีการเดินทางติดต่อค้าขายไกลๆนะคะ มีกองเชียร์รุ่งเรืองก็มีเพื่อนเก่านะคะ การลงทุนใช้สติปัญญา ไหวพริบประสบการณ์ ความเป็นผู้ใหญ่นะ การเงินนี่ก็ดาวพฤหัสก็จะย้าย การลงทุนดาวพฤหัสก็จะย้ายมาอยู่ในเรือนสัจฉะนะคะ การลงทุนค้าขายและการเงินรายได้ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชีวิตในอีก เวลาหนึ่งเลยนะคะ สัจฉะนะคะก็จะรุ่งเรืองนะคะ พฤหัสนะคะ โยกนะโยกหน้ากับลัคนา กับดาวเสาร์โยกหน้ากับลัคนานี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ดีค่ะ มีเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาให้การสนับสนุนก็พบ ผู้ใหญ่โดยเฉพาะสตรีนะผู้มีสติปัญญาความรู้นี่มาสนับสนุนให้มี กำลังใจนะคะทั้งการงานความเป็นอยู่ความเข้มแข็งกับชีวิตที่ต่อสู้ร่วมกันมากับคนรักรูปหล่อรูปสวยนี่นะ ก็ได้รับชัยชนะนะผ่านการต่อสู้มากับคนรักคู่ครองนี่ดีค่ะสุภะก็ได้คู่เป็นชาว ต่างถิ่นแดนไกลนะคะสุภะรุ่งเรืองค่ะมีเกณฑ์ได้คู่เป็นชาวยุโรปนะคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะมาเล้งคอยเป็นกองเชียร์ ได้เพื่อนก็เป็นเพื่อนที่คอยสนับสนุนสัจฉะก็คือเพื่อนสนิทใกล้ชิดกันเหมือนญาตินะคะ ที่มั่นคงเหนียวแน่นนะคะด้วย การที่ตนเองเป็นคน จิตใจที่เข้มแข็งนะคะมี การได้รับการยกย่องให้เป็นคนที่มีสติปัญญาความรู้ความสามารถค่ะ คนรักเก่านะคะ คนรักเก่านี่ก็ คือ คนเก่าที่ไหนนี่คนใหม่เนี่ย อืมใหม่กับเก่านี่คือคนคนเดียวกันนะคะอ่า การได้ผ่านวันเวลามาร่วมกันนะพักร้อนอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะทำมาค้าขายใกล้แหล่งน้ำก็มีการเงินดีค่ะ การเงินนี้ก็เหมือนลาพักร้อนนะเพราะว่าได้มีการเงินก้อนหามาเพื่อการเตรียมตัวนะเกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตก็ ไม่มีปัญหานะเพราะว่าได้คู่นี้ก็ คู่ที่เป็นผู้ ให้ลาภผลนะคะ The Hermit ก็คือลาภะลาภลอยฟลุกๆนะได้คู่ เป็นคนเก่านะคนที่เชี่ยวชาญถ่ายทอดวิชาการงานสำเร็จนะได้พบคนในฝันแหละค่ะได้พบ ครูนะคะครูบาอาจารย์ที่ดีตนเองก็เป็นครูบาอาจารย์ที่นะคะสุขในเรือนสุขเป็นคุณพ่อคุณแม่ ที่ คอยผลักดันคนรักนะ ขยายผลงานร่วมกันนะก็ได้พบกับ คู่ที่แก่กล้าในวิชาการนะคะเป็นคนเงียบ สุขสงบนะเป็นคู่กันอยู่ยั้งยืนยงงานนี้ก็ทำงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีมากค่ะตนเองก็คืออผู้ที่ทำความดีแล้วย่อมได้ดีนะคะล้มลุกคลุกคลานมานี่ก็เป็นบุคคลที่ พบกับ ความสุขนะได้คู่ ที่ เป็นคนที่มีวิชาความรู้ความสามารถพบคนในฝันแล้วค่ะลงมือทำความฝันให้เป็นจริงจากงานที่ เชื่อผลในการทำความดีแล้วย่อมได้ดีนะพบคู่นี่ก็ มาร่วมกัน อยู่กันยั่งยืนยงยาวนานนะทั้งการเงินก็ดีมาก นะคนเก่านี่นะคะคนรักเก่านะดูแล้วก็คือคนคนเดียวกันนะคะ คู่เนื้อนาบุญจาก อดีตชาตินะมาร่วมใช้ชีวิตกันอันนี้ judgment ก็คือชาวราศีพิจิกเองนะทำดีแล้วย่อมได้ดีค่ะ อุปสรรคปัญหาที่ผ่านมานะล้มและลุกขึ้นสู้ใหม่เคียงข้างกับคนรักลงมือสร้างความฝันให้เป็นจริงค่ะ ไม่ได้มโนนะ ลงมือทำความฝันก็คืองานวิชาการค่ะถ่ายทอดออกมาเป็นรูปเป็นร่างสำเร็จค่ะ ตนเองก็คือนะ คือนักต่อสู้นะคะดาวอังคารเลือดลมแข็งขันขยันทำงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีค่ะดาวอังคารตนเองย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะได้ลาภผลไม่ได้มาง่ายๆค่ะไม่ได้มาฟุกฟลุกได้จากมาการต่อสู้แข่งขัน นะคะการต่อสู้แข่งขันวันที่หกกันยายนนี้ก็ จะ เกิด การทำความฝันให้เป็นจริงเป็นรูปเป็นร่างนะร่วม กันกับคู่นะคู่ที่มาสนับสนุนนะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลค่ะเป็นคนเก่งบวกเฮงมาเจอกันนะคะ บุคลิกดีทั้งคู่ค่ะแข็งแรงค่ะการเงินดีมาก งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ดีมากที่สุดเลยความสุขก็ เจอคู่บุญบารมีนะคะมาไม่มีบารมีไม่เกิดอ่ะอันมีจริงด้วย คนรักใหม่ก็คือคนเดียวกันเก่ากับใหม่ อันนี้ก็มีบุตรหลานบริวารนะมาก่อกวนนะคุณเองก็ใช้สติปัญญาความสุขุมรอบคอบทำงานใหญ่ใจนิ่งค่ะ งานนี้ก็ เป็น The Justice นะสุขในเรือนสุขนะ ตรงไปตรงมานะคะกับคนรักคู่ครองผูกพัน ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะบุตรหลานบริวารนี้ก็มาก่อกวนนะจากที่ขึ้นสู่สูงร่วงลงสู่สามัญสามัญชนนี่นะบริวารนี้ก็เขาก็ ไปเกี่ยวข้องกับบุตรบุตรหลานบริวารของเขานะกับคู่ครองของเขาเราก็ห่างไปก็ไม่ต้องไปหงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย กับคนไกลนะเป็นเรื่องไกลตัวนะคนรักใหม่นี่ก็ มาร่วมกันสร้างบารมีนะตนเองก็คือ The Emperor ดาวอังคารนะก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงมีคู่แล้วอังคารอริมีเจ้าของมีเจ้าหนี้ลูกหนี้กัน ที่ดีมาสนับสนุนนะพบทั้งบริวารที่ ก่อกวนวุ่นวายนะอันนี้ไร้สาระไปวันๆนะเราผู้มีประสบการณ์ชีวิตนะสงบ สันติสุขนะร่วมกับคนรักคู่ครองเป็นเรื่องธรรมดามารไม่มีบารมีคงไม่เกิดนะ อังคารพุธก็ขัดแย้งนะมีบริวารเข้ามาเกี่ยวข้อง บริวารนั้น ก็คือ คนที่ มาล้อเล่นนะนะไร้สาระไปวันๆเราก็ อยู่ห่างไกลนะก็ไม่ยุ่งวุ่นวายไปทำมาหารายได้ร่วมกับคนรักคู่ครองคนรักคู่ครองนี่ก็เป็นคนเก่งนะคะขยันในการเงินไม่อับจนนะคะจักรพรรดิปรากฏความมั่นคงปรากฏนะตนเองนี้เป็นนักปกครองที่ดีทำอะไรตรงไปตรงมามุ่งแต่การหาการเงินรายได้มันไปยุ่งเกี่ยว กับความวุ่นวายของบริวารที่มี ทัศนคติที่แตกต่างจากผู้คนทั่วไปอันนี้ ไร้สาระไปวันๆนะ ชอบเย้าแย่นะหาเรื่องไปวันๆนะมีคู่แล้วเขายัง ไม่พอใจในการที่ มี อืมมีคู่นะอันนี้ก็ เพิ่งผ่านการผ่าตัดมานะคะเนี่ย อ่ะเรา คือนักปกครองที่ดีนะก็ กรรมอาชีพ ก็มีประสบการณ์ชีวิตกับคนรักใหม่นี้นะคะคนรักเก่า นะเงียบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา มุ่งไปการทำความฝันให้เป็นจริงคนรักใหม่คือคนเดียวกันค่ะ ได้คู่ที่แม้จะนะปุตตะนะไปได้พบคนรักนะดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ในเรือนสัจชะตั้งแต่ยี่สิบแปดกันยาก็ร่วมกันค้าขาย นะหาการเงินรายได้ กับคนรักนะแม้จะอ่อนวัยกว่าแต่สติปัญญานี้ เชี่ยวชาญในงานมากเลยค่ะก็มาสนับสนุน ได้คู่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล มาให้ ลาภผลนะเป็นมรณะมรดกนะมรณะมรดกก็คือมรณะคือคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ ได้มีคู่สุภะนะก็ได้พบคู่เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลมาให้ลาภผลกับ ตนเองนะตั้งแต่วันที่หกกันยาก็จะ ร่วมการงานกับคนรักนะคะ มิชชั่นนี้เป็นไปได้ไหม ภารกิจนี้ก็เป็นไปได้แต่ คนที่ไม่ดีไม่ประสงค์ได้นะคนที่หมั่นไส้เหม็นหน้านี้มาเกี่ยวข้องกับการหาการเงินรายได้ของ เราชาวราศีพิจิกนะก็ ไม่ไปสนใจนะไม่ไปฟื้น ในเรื่องของเก่าๆนะเป็น เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่เกี่ยวกับเรานะอันนี้คือเขานะ อ่า เป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายนะ ในเรื่องของ การที่ชอบเย้าแย่นะ เป็นบริวารกันค่ะไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายไม่สนใจใส่ใจมุ่งไปหาการเงินหารายได้ขยันหาเงินก็จะเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์และลงมือทำค่ะเป็นคนเก่งในเรื่องการติดต่อกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลร่วมกับคนรักที่เชี่ยวชาญในงานเป็นคนที่ มีผลบุญร่วมกันจากอดีตชาติไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะที่มาร่วมกันนี้ก็คือ คิดดีทำดีนี่ลงมือทำสร้างฝันเป็นจริงนะพบคู่รักคนนี้ก็คนนี้แหละที่จะ ที่เลือกแล้วจะมาร่วมใช้ชีวิตหาการเงินมีความสุขยั่งยืน พบคนในฝันนะคะก็มา ร่วมกัน สร้างสรรค์ผลงานนะคะ เดี๋ยว The Chariot นี่ก็คืออ่าได้คู่เป็นชาวต่างชาติค่ะ มรณะมรดกก็ได้คู่มาสนับสนุนเป็นเพื่อนกันสนิทสนมแล้วค่ะ เป็นคนที่ บุคลิกคล้ายกันล่ะค่ะมีความอบอุ่นเป็นผู้นำนักปกครองที่ดีเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดูแลบุตรหลานบริวารค่ะแต่แม้จะเชี่ยนปาฏิหาริย์ปรากฏก็คิดและลงมือทำนะชอบถือศีลหมั่นเพียรสวดมนต์ร่วมกันนะคะก็สร้างบารมีนะอันนี้มารไม่มีมีนะแค่บารมีถึงจะเกิดเป็นกำลังให้กับตนเองขยันหา การเงินรายได้ยิ่งหาก็ยิ่งได้สร้างฐานะให้มั่นคงร่วมกันกับคนรักคู่ครองนะคะตั้งแต่หกกันยายน นะต่อยอด การกรรมะการงานอาชีพดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะก็จะได้ลาภจากสติปัญญาร่วมกับคนรักนะคะผู้เชี่ยวชาญในงาน อพอวันที่ยี่สิบสามกันยา ดาวพุธมรณะมรดกก็ได้พบกับคนรักนี่นะคะที่เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี มาอยู่ในเรือนลาภะยี่สิบสามกันยาก็มั่นคงพุธในเรือนพุธลาภะได้รับลอยฟลุกๆด้วยร่วมกันกับ คนรักนะคะติดต่อค้าขายตรงไปตรงมา ความเข้มแข็งปรากฏนะอยู่บนพื้นฐานของความจริงเป็นนักปกครองที่ดีใช้สมองนะคะใช้เหตุผล กับบุตรหลานบริวารนะที่ดื้อนะก็ ให้ความยุติธรรมกับเขานะคะตรงไปตรงมาก็ ผู้เข้มแข็งเท่านั้นนะ มาเรียนรู้จักกันก็ รู้จักให้อภัยคือบุคคลที่เข้มแข็งเท่านั้นเป็นหน้าที่ของคนที่เข้มแข็งค่ะที่ จะ ให้อโหสิกรรมนะให้อภัย คนที่มาเกี่ยวข้องไปเจอกับ บริวาร นะผู้อ่อนวัยกว่าค่ะ มาเย้าแหย่นะคะ อยู่ให้ห่างคนใจร้อนนะเอาแต่ใจตนเองนะเป็นคนหนู เจ้าอารมณ์ค่ะ จะผ่านอารมณ์ออกมาจากสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ มากระทบ ทั้งคนรักของเราและตัวเราเองนะเราก็จิตใจเข้มแข็งนะคะก็ ให้อภัย ไปพบกับคนที่ มีสุขภาพจิตนะคะเป็นโรคที่รักษาให้หายยากนะ ไปเจอเจ้าหนี้ลูกหนี้ค่ะ ก็อยู่ให้ห่างเราก็ เกิดความมั่นคงในหน้าที่การงานและลาภผลที่จะร่วมกันกับคนรักค่ะ พบรักที่ถูกใจนะคะ พบคนหล่อคนสวยบุคลิกคล้ายกันเลยค่ะ คนเก่งนะคะ เป็นผู้มีความมีสติปัญญาความสามารถค่ะ คำแนะนำนะคะ อ่ะ ยังไม่พ้นคน มีปัญหาสุขภาพ ที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้อ่ะเราจะรักษาให้หายได้ เราก็ต้อง อ่ะ เฉยแล้วนะ ไม่มีใครอยู่ บนโลกใบนี้ที่ perfect หรอกนะคะ อ่ะจบสิ้นไป กับบริวารนะคะ เขาไม่สามารถรักษาให้หายได้ค่ะ โรคนี้เป็น โรคที่ติดตัวมายาวนานอ่ะก็ เป็นบุคคลที่ทำอะไรลับๆล่อๆเราก็ไม่ไปสนใจนะคะ เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่น่าไว้วางใจ เป็นคนที่เจ็บป่วยนะเจ้าหนี้ลูกหนี้ กรรม สัมพันธ์กันนะทำอะไรไว้ก็เกิดการมาชดใช้หนี้กันให้จบสิ้นไปนะคะไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ ก็อโหสิกรรมค่ะมาเรียนรู้จักกัน ก็ ปล่อยวางนะคะเขาก็ยังมาทำลับๆหล่อๆอ่ะ เป็นบุคคลที่ ไม่ประสงค์ดีนะคะเป็นศัตรูที่ไม่เปิดเผย ริอุปสรรคปัญหาอ่ะ ไม่เปิดเผยตัวค่ะคนน่าคิดเครียดหน่อยอ่าชอบ คิดในเรื่องที่ไม่ดีนะคะอ่ามาเกี่ยวข้องกับเราชาวพิจิกนะ อ่าเป็นคนที่ชอบมีปัญหากับผู้ใหญ่นะ อ่าเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจไม่ซื่อสัตย์นะคะปะปนอยู่ในกลุ่มของเราชาวราศี พิจิกนะคะชอบขัดแย้งกับครูบาอาจารย์ไม่ยอมอ่อนน้อมถ่อมตนนะชอบมีปัญหากับผู้ใหญ่กว่าค่ะผู้มีอำนาจ คนป่วยค่ะอ่ะเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งเราชาวราศีพิจิก การได้ข่าวดีใกล้ๆก็มีมาเสมอนะคะติดต่อค้าขาย ก็รุ่งเรืองนะคะมีคู่ก็ได้คู่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ ก็ สุภะนะ Temperance รุ่งเรืองนะการปรับปรุงกับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวรอดแคล้วคลาดปลอดภัย ติดต่อเดินทางค้าขายกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลได้คู่ก็เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะชีพจรลงเท้าเป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะ สามารถใช้ชีวิตให้รอดปลอดภัยกับสถานการณ์ที่มีผู้คนนะอ่านี่ก็มีในช่วงโควิดก็แคล้วคลาดปลอดภัยก็อยู่ในมุมสงบของตนเองนะอ่าอันนี้ในหลักแหล่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของตนเองก็มันดูแลให้ ดีให้สดสวยเสมอนะคะอ่าเพื่อการ ลดปัญหาขัดแย้งนะก็ยังมี หนี้สินเจ้าหนี้ลูกหนี้นะก็จะจบ สิ้นไปตามวันเวลานะคะดาวพฤหัส นะคะย้ายเข้าสู่เรือนสัจจะนะเจอดาวเสาร์เพื่อนเก่านี้ ก็ยังคงเจอกับคนที่เย้าแย่มาล้อหลอกเล่นนะ เป็น เด็กนะคะคนอ่อนวัยกว่านะเจอ คนที่อารมณ์แปรปรวนนะเราก็เข้มแข็งเข้าไว้เป็นผู้ให้เป็นผู้นำที่ดีขยายผลงานมีความสุขยั่งยืนยงกับคนรัก